ก็ไม่ได้กังวลอะไรครับ ผมรู้ตัวดีว่าพูดอะไรไปนะครับ เอ่อก็ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นการใส่ร้ายป้ายสีอะไร ก็เอ่อก็พร้อมที่เข้าสู่กระบวนการ
แต่ว่าเขามีการแจ้งความร้องทุกข์ไปยื่นร้องต่อกกตด้วยว่ามีการหาเสียงที่ใส่ร้ายป้ายสีซึ่งความเห็นมันพาดพิงกังวลไหมคะว่าถ้าวันที่ยี่สิบสี่พรรคประชาชนจะสามารถที่จะแข่ง
ก็คุยกับผู้สมัครอยู่นะครับ คุณคณิสรก็ไม่ได้กังวลอะไร เราดูข้อเท็จจริง เราดูคำพูดของเรา ซึ่ง ก็ก่อนพูดก็คิดอยู่คิดไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าต้องระมัดระวัง นะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดไปไม่ได้เป็นการใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็พร้อมที่จะรับผิดชอบกับทุก
พี่ต๋องมองการเลือกตั้งค่ะในช่วงสองวันสุดท้ายนะคะมองว่าพรรคประชาชนจะพอสู้กับเพื่อไทยได้
ผมก็คิดว่า จากที่ที่เราสัมผัสเองนะครับ แล้วก็สอบถามจากทีมงานที่ที่กระจายกันไปพบปะพี่น้องประชาชนทั้งทั้งทั้งจังหวัดนะครับโดยเฉพาะในวันนี้เนี่ย ทุกคนก็สะท้อนว่าเสียงตอบรับดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย เราคิดว่าเรา เรามีโอกาสจากเดิมที่ คนอาจจะมองว่าเราน่าจะแพ้แน่นอนนะครับแต่ผมว่าจนถึงวันนี้นะครับไม่มีใครกล้ายืนยันแล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่
ปัจจัยที่จะทำให้พรรคประชาชนสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ชนะได้พี่ต๋องมองว่ามัน
ก็ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็คงพิจารณาจาก ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับนะครับรวมทั้งการสื่อสารจาก ผู้สมัคร ทั้งสามคนนะครับว่านำเสนอข้อมูลและก็ประเด็นรวมถึงนโยบายอบจที่พี่น้องคิดว่าพี่น้องมั่นใจ ว่า ใครจะบริหารอบจ.อุดรได้ดีที่สุดนะครับและ รวมถึง ถ้าผมก็มั่นใจนะครับว่า พี่น้องอุดรธานีที่ที่คิดว่าอุดรธานีดีกว่านี้ได้เนี่ย ก็จะมอบความไว้วางใจให้กับพรรคประชาชน น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ผู้มาใช้สิทธิ์นะคะหลายคนก็มองว่าปัจจัยที่จะทำให้พรรคประชาชนสามารถพลิกสถานการณ์ได้คือผู้มาใช้สิทธิ์แต่ว่าระบบการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าหรือเลือกตั้งนอกเขตได้พรรคประชาชนแก้เกมด้วย
ก็จริงๆเราก็พยายามสื่อสารนะครับว่า ตั้งแต่ว่าพี่น้องที่อยู่ในอุดรอยู่แล้วนะครับที่ก่อน ในอดีตเนี่ยอาจจะให้ความ สนใจกับการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่เท่ากับเลือกตั้งระดับชาติเราก็พยายามไปย้ำสื่อสารว่าการเลือกตั้งสำคัญท้องถิ่นเนี่ยสำคัญไม่แพ้การเลือกตั้งระดับชาติแค่ไหนนะครับดังนั้นแม้แต่พี่น้องที่อยู่ที่อุดรธานีแล้วที่ที่ปกติอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยก็เราก็พยายามกระตุ้นนะครับให้ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆส่วนพี่น้องที่ไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือที่ที่ต่างจังหวัดที่ที่นอกจังหวัดเนี่ย เราก็พยายามสื่อสารนะครับ ว่าใครที่อาจจะไม่เป็นภาระจนเกินไปก็ อยากจะให้ชวนกันมาเลือกตั้งเยอะๆนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าปัจจัยการสัดส่วนของผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย ถ้าออกมาใช้สิทธิ์กันมากเท่าไหร่เนี่ย ผมก็เชื่อว่าโอกาสที่พรรคประชาชนจะได้รับชัยชนะเนี่ยก็จะมากสูงขึ้น ถ้าคนตื่นตัว ส่วนเรื่องโจทย์ในระยะยาวก็คงต้องพิจารณานะครับผมคิดว่าเราอาจจะต้องพิจารณาว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย มันก็สำคัญไม่พอกับการเลือกตั้งระดับชาติก็ในอนาคตถ้าสามารถที่จะทำให้เกิดการเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งล่วงหน้าได้นะครับก็คงเป็นเรื่องที่ดี
ขอขอถามเรื่องวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนะคะพิจารณาคำร้องของคุณเกรียงศักดิ์ที่ร้องพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณแค่ข้อหาพรรคเพื่อไทยอะค่ะว่าเป็นล้มล้างการปกครองแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเขาตีตกคำร้องไปพี่สองมองประเด็นนี้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆต้องบอกว่าโดยพื้นฐานเนี่ย พวกผมเนี่ย ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับกับการ ร้องให้ยุบพรรคการเมืองโดยเฉพาะการใช้ข้อหาล้มล้างการปกครองซึ่ง มันไม่มีหลักเกณฑ์อะไรที่ชัดเจนแน่นอนมันเป็นการใช้ดุลพินิจเสียส่วนใหญ่นะครับ เอ่อเพียงแต่ว่าผลในวันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดคำถามเรื่องมาตรฐาน นะครับของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งผมผมก็ยืนยันว่าถ้าเกิดเราผมอ่านนะครับ เอ่อเอกสารที่ศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่มาในวันนี้เนี่ย ผมว่าการให้เหตุผลที่ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาเนี่ย ผมว่าก็ใช้กับ คดีของพรรคก้าวไกลได้เหมือนกัน นะ
ว่ากับการที่
แต่ว่าผลการการปฏิบัติของศาลรัฐธรรมนูญต่างกัน
มองว่าพรรคก้าวไกลถ้ามองย้อนกลับไปคดีของพรรคก้าวไกลได้รับความเป็นธรรมไหมคะ
ผมผมว่าไม่ต่างกัน ผมว่าไม่ต่างกันข้อมูลพยานหลักฐานที่ศาล บอกว่าไม่มีเพียงพอที่จะที่จะรับคำร้องไว้พิจารณาเนี่ยถ้าเทียบกับคดีพรรคก้าวไกลก็ไม่ต่างกัน คดีพยานหลักฐานส่วนใหญ่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเอามาใช้วินิจฉัยเราเนี่ย ทั้งหมดเลยมาจากที่ศาลไปไปแสวงหามาเพิ่ม นอกคำร้องทั้งนั้น
ถ้ามองย้อนกลับไปว่าที่ก้าวไกล
ผมคิดว่ามันมันต้องต้องแยกก่อนครับคือเราไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคการเมืองแน่โดยเฉพาะข้อหาเรื่องการล้มล้างการปกครองซึ่งไม่มีหลักเกณฑ์อะไรชัดเจนแน่นอนนะครับ ขณะที่สองก็คือว่าผมคิดว่าเราก็อยากเห็นมาตรฐานเดียวกันในการบังคับในการใช้เรื่องในกระบวนการยุติธรรม นะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่กระทบรุนแรงต่อสิทธิเสรีภาพทางการเมืองอย่างการคุกคาม ควรจะเคร่งครัดเหมือนกันทุกทุกกรณีไม่มีข้อยกเว้น
ค่ะพี่ต่อขอบคุณนะคะ
ครับ